สวัสดีครับผม พบกับเราครับช่องดาวรุ่ง FAMILY นะครับ ตอนนี้ หลังจากที่เราดูอาการของคุณแม่ดาวรุ่ง เมื่อตอนสายๆที่ว่าปวดท้องครับปวดท้องแล้วนอนบิดซ้ายบิดขวาครับผม ก็ตอนนี้ก็ให้คุณแม่ดาวรุ่ง ทานยาแต่ก็ทานไม่ได้ครับผมแต่ก็ใช้แบบ สมุนไพรแบบ โบราณโบราณนิดหนึ่งนะครับผมแล้วก็ไปตัดไม้ไผ่ฮะเมื่อครับ แต่ไม้ไผ่ให้ให้น้องได้ทานครับ ครับผมเนี่ย แต่ไม้ไผ่จะหมดแล้วครับ ตอนนี้ก็ กินไม้ไผ่จะหมดแล้ว ส่วนลูกชายก็ แอบนอนครับ <laughs> ได้กินอาหาร ไม้ไผ่เยอะเหมือนกันครับผมก็เลย ขอหลับ งีบสักนิดหนึ่งเนาะครับผมเพราะว่า บรรยากาศ ก็ค่อนข้างจะ มีความสุขและสบายดีครับผม อากาศลมเย็นพัดสบายครับผมเนาะครับแต่เสียอย่างเดียวคือว่า ไม่มีต้นไม้ ครับผม แต่ก็ได้อยู่ที่ บ้านตัวเองโรงช้างที่นอน อยู่กับแม่อย่างนี้ก็มีความสุขครับผมแต่ว่า ความสุขที่อยู่กับป่ากับความสุขที่อยู่ที่บ้านก็จะไม่เหมือนกันครับผม อยู่ที่ป่าก็จะไม่ได้ผูกโซ่ครับผมก็จะออกเที่ยววิ่งเล่นตามภาษาไปนู่นไปนี่ได้ครับแต่ความอันตรายก็เกิดขึ้นได้ครับผมอย่างเช่น สรรพสัตว์สรรพสิ่งหลายๆอย่างที่อยู่ในป่าที่เรามองไม่เห็นครับผม เพราะเราก็ไม่รู้ว่า ใครจะเป็นผู้ โชคร้ายหรือโชคดีเนาะครับผมเราก็ไม่อยากให้ อยากให้เกิดฮะ ส่วนน้องวาก็แอบแอบนอนอยู่ครับผม ก็ แอบนอนอยู่นะครับผม เดี๋ยววันนี้เราก็ จะต้องไปหา น้ำเกลือครับผม น้ำเกลือพวกน้ำเกลือพวกหัวอาหารอะไรหลายๆอย่างที่น้องช้างชอบทานครับคุณแม่นะครับผม จะไปที่อำเภอไปแบบ คลินิกเนาะไปคลินิกร้านขายยาครับ จะไปให้ ทำให้คุณแม่และน้องๆครับผมได้กินกันครับ เพราะว่า น้องจะได้ เอาไม่ใช่ไม่ใช่น้องดิพ่อควานแม่ควานเนี่ยจะได้ไม่ค่อยกังวลมากนะครับผม ครับ ก็ ก็คงจะหายเนาะครับผมเราก็หวังว่ามากเลยว่า คงจะไม่เป็นอะไรเนาะครับ <laughs> ดูครับเอาหางสะบัดปัดขึ้นอย่างนี้คือว่านอนหลับแบบมีความสุขครับผมอากาศเย็นเย็นมากนะเย็นสบายลมพัดสบายสบายชายทุ่งครับ บรรยากาศแบบแสนดีมากเลยครับผมนู่นฮะดูครับอือนะฮะ เย็นดีมากเลย อากาศ ต้นไม้เขียวขจีครับนี่ ครับ ก็เมื่อไหร่ที่น้อง วาเลนไทน์หายนะครับ หายจากเจ็บบาดแผล ที่เป็นหนองครับ เราก็จะพา คุณแม่และน้องออกไปเที่ยวป่าบ้างเนาะผมจะได้ปลดปล่อยบ้างครับผม อยู่แต่ในบ้าน <laughs> โอ้น่าสงสารนะน่าสงสารไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนเลย ครับผมก็อยากให้น้องไปเป็นช้างป่าบ้าง <laughs> เนาะเนาะผม มันก็ได้ปลดปล่อยอยู่กับพื้นป่าธรรมชาติที่ มีหญ้ามีน้ำมีน้ำโคลนมีบ่อน้ำให้น้องได้เล่น กับคุณแม่อย่างนี้ครับผมแต่คุณแม่ ดาวรุ่งก็ตั้งท้องนะครับ ตั้งท้องแต่ผมก็ไม่อยาก ให้ไป ภาษาบ้านผมเขาเรียกว่ากลัวน้องไปเล่นกลครับผมเล่นกลที่นี่คือลักษณะคล้ายๆว่า ช้างที่ คึกคะนองอารมณ์ดีแล้วก็คึกคะนองแบบ ประมาณแบบสุดเหวี่ยงอย่างเงี้ยครับผมแบบเต็มที่เลยการเล่นเนี่ยบางทีก็กลัวเออ บางเชือกก็มีเคยเคยมีข่าวนะบางเชือกนะฮะที่แบบ หลุดลูกครับผม ลักษณะคล้ายๆว่าแท้งครับแต่ว่านี่เขามีเป็นเป็นตัวมาแล้วนะเป็นตัวก็มีสิทธิ์ที่จะนี่ได้ครับ ครับอย่างคนบางคนบางเชือกครับผมที่ผมเคยได้เห็นได้รู้มาครับ จากผู้หลักผู้ใหญ่บอกมาด้วยแล้วก็เห็นมากับตัวเองบ้างนี่ครับก็ ก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นฮะ ก็บางครั้งถ้าเราเอาคุณแม่ไปอยู่ที่ป่าครับ แต่เราต้องไปเฝ้าครับผมไปเฝ้าเพราะว่าช้างท้อง เราต้องไปเฝ้าครับ ถ้าว่าเราไม่เฝ้าบางทีเราก็ไม่รู้ครับว่า น้องเนี่ยจะคลึกครื้นมีอารมณ์แบบสุนทรีแล้วมีความสุขแล้ว เล่นกลภาษาผมเรียกว่าเล่นกลแบบแบบ ออกเสียงแป้วเป้าแป้วเป้าแป้วเป้าแบบวิ่งไปวิ่งมาเล่นแบบเต็มที่ครับผมแบบ ปล่อยแบบปล่อยแก่เนาะแบบสุดเหวี่ยงเลยอะครับสุดเหวี่ยงสุดเหวี่ยงอะ ผมก็ไม่อยากให้ ให้แบบเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นในครอบครัวผมครับเนาะกับช้างช้างผมด้วย ก็หวังมากๆเลยว่า น้องที่อยู่ในท้องเนาะครับ ของคุณแม่ดาวเนี่ย จะมีสุขภาพที่ดีนะเนาะ ก็ หวังมากเลยนะหวังว่าอยากให้ดีเขามีสุขภาพที่ดีแบบอืมการเป็นอยู่ไม่เครียดอะไรมากมายครับผมเนาะ ตอนนี้ก็กินไม้ไผ่ครับกินไม้ไผ่ ลูกชายก็นอน <laughs> ดูครับท่านี้นอนโอ้เท่มากเลยฮะ เย้เท่จริงๆฮะ <laughs> ยกหางสะบัดแล้วเอออ๋ออ๋อสะบัดสะบัดสะบัด นอนหลับสบายเลยครับ วาเลนไทน์นอนหลับ สบายเลยอ่ะ แบบไม่สนใจคุณแม่ครับ นอนกลางวันอะ โอ้โหเจ้าวาเลนไทน์เอ้ย อันนี้คือ คือน้อง คิดว่า น้อง แบบมีความสุขครับการเป็นอยู่ที่ ดีครับผมไม่ ไม่ค่อยระหวาดระแวงไม่ค่อยกลัวอะไรเนาะครับก็จะนอนหลับ สบายๆครับกินหญ้าอิ่มแล้วก็นอนกลางวันเหมือนเด็กฮะ เหมือนลูกๆเราเวลา ทานข้าวทานอาหารเสร็จกินนมกินอะไรเสร็จปุ๊บ ก็ง่วงก็จะนอนพักผ่อนครับตอนนี้ก็ตอนเที่ยงนะครับเขานอนตรงเวลานะตอนเที่ยง หลับหลับแบบสบายเลย ส่วนคุณแม่ก็ ไม่เป็นไรละ ถูไม้ต่อถูไม้ เสาร์นี้ก็มาไว้ให้ถูครับมาไว้ให้ถู เวลาคันมากๆก็ถูด้วยเนาะ อืม ครับอ่าถูแล้ว ถูไปคุณแม่ บางในมันสมวนก็ถูไป บางในมันคันๆก็ถูครับ อืม ได้ปลดปล่อยบ้างมีเสาให้ถูอย่างนี้ก็ถือว่าดีเนาะ ตอนไหนคันแบบมากๆแรงๆก็ได้ถู เหมือนกับช้างที่เวลาออกไปป่าเนี่ยได้อาบน้ำ อาบน้ำมูลอาบน้ำอะไรครับ คุณแม่จะทำอะไรลูกอ่ะ <laughs> โอ้คุณแม่จะรู้ไหม อืม คุณแม่เล่นดินสมัยลูกก็นอนเฉย ไม่ได้สนใจเลย คุณนะ คุณแม่ก็สะบัด เล่นฝุ่นอย่างเดียวเลย ชาวาก็นอน นอนกลางวัน อืมมานอนกลางวันเลย อุ้ยคุณแม่ได้ยินเสียงรถ หันหน้าไปนู่นเฉยเลย อ๋อคุณแม่โอ้ยกลัวรถครับผม กลัวเสียงมอไซค์ครับ นะครับ โอ้ยเนาะก่อยก็งึดเจ้าหลายตัวอย่างยังแห้งแท้คุณแม่เอ้ย ดูครับ ฟังเสียงฟังเสียงน้อยๆครับ ฟังเสียงครับฟังเสียง มีแต่เสียงนกอะไรเนาะ ไปฟังเสียงช้างเนาะนกก็มาฮ้องใส่จัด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 อยู่ โอ้ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆ กำลังย่องกำลังแอบมาใกล้ๆ ป๊าด นอนอย่างไหนนอน บ่ได้เกรงใจหยังเลยเนาะ นอนคักนอนแน่ บ่ได้อยากอายเลย บ่อยากอายเลยบ่ คุณแม่ก็มานอนก็มายืนแอบหลับอยู่กับเสาไม้นี่อีก โอ้อยากนอนเจ้าก็บ่ถิ่มตัวนอนเนาะ คุณแม่ดาวรุ่งไม่กล้าไม่กล้านอนกลางวันนะครับเป็นช้างที่ไม่ค่อยกล้านอนกลางวันนะไม่นอนเลยครับ ขนาดอายุขนาดนี้แล้วไม่นอนง่ายๆ ฟังเสียงนอนกรนครับ ป๊าดเสียงนอนกรนเลย พูดฟังเสียงเอาครับ มีความสุขแห้ง ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามช่องดาวรุ่ง FAMILY ด้วยนะครับ กราบสวัสดีทุกท่านครับผม บ๊ายบายครับ